สเต็ปเทพเทคนิคการผสมปุ๋ยทุเรียนเล็กทำยังไงให้ใบใหญ่ใบหนานะคะ วันนี้สวัสดีค่ะเกษตร24สวัสดีค่ะลูยี่นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับเทคนิคการผสมปุ๋ยของทุเรียนเล็กให้ได้ใบใหญ่ใบหนานะคะ วันนี้พามาชมสวนพี่กิติอยู่ที่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ขออนุญาตพี่กิตินะคะ อธิบายเทคนิคการผสมปุ๋ยทุเรียนเล็กให้กับพี่ๆฟังเพื่อแชร์แล้วก็เล่าประสบการณ์การทำสวนทุเรียนเล็กนะคะ
อืม
ตอนนี้อายุกี่ปีแล้วคะพี่
ก็3 ปีใกล้จะ4 ปี
อ๋อ3-4 ปีนะคะเดี๋ยวไม่อยากจะเล่านะคะ
อ่า
วันแรกที่มาเจอสวนพี่เขาเป็นยังไง วันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวให้พี่เขาเล่าแล้วก็อธิบายการผสมปุ๋ยให้ฟังค่ะ
เออ เออ
พูดเสียงดังเลยค่ะพี่
ก็เจอกับลูกหยีครั้งแรกก็ มาดูสวนทุเรียนก็แย่ครับแย่มากแย่แบบโอ้โหโทรมอย่างมากก็ได้ ร้านของลูกหยีแนะนำมาก็ให้ใช้สูตรเสมอ1 กิโลนะครับแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ย่ออะไรก็ได้
ใช่ค่ะ
สูตรเสมอก็ย่ออะไรก็ได้แล้วผสมระหว่าง1 กิโลต่อ1 กิโลนะครับผสมแล้วก็หว่านทุก20 วันหรือ1 เดือนนะครับ ก็ปุ๋ยเน้นหน่อยปุ๋ยสูตรเสมอขอเป็นเม็ดเดียวสีเดียวนะครับ สีเดียวเนี่ยอย่างนี้นะนี่หนึ่งถังนะครับ
สมมุติอันนี้คือ1กิโลนะคะวิธีเทคนิคการผสมปุ๋ยนะคะสมมติว่านี้คือ1กิโลใช่ไหมคะพี่อันนี้เราตักนะคะ ปุ๋ย1กิโลนะคะ เทลงไปในกระบะได้เลยค่ะ อันนี้เทคนิคการผสมนะคะ แล้วก็อีก อินทรีย์นะคะ อินทรีย์ยี่ห้อไหนอะไรก็ได้นะคะ แต่ต้องดูนะคะ ต้องผ่านการ ฆ่าเชื้ออะไรแล้วนะคะ พี่อันนี้เป็น อินทรีย์นะคะ ผสมลงไปได้เลยจ้า อันนี้เราจะเข้ากันนะ เนี่ยเห็นภาพตรงนี้เลยนะคะ การผสมนะคะ ควรจะผสมเท่าที่พอใช้นะคะ เนื่องจากว่าฮิวมิกพวกอินทรีย์พวกนี้มันจะละลายเร็ว มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะพี่ อันนี้จะประมาณนี้เลย แล้วก็ไปหว่าน บริเวณต้น การหว่านบริเวณต้นให้เราดูว่าต้นไหนสภาพยังไงอายุเท่าไหร่ให้เลือกใส่ได้ตามความเหมาะสมห้ามใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะมี toxic เนาะทำให้ใบไหม้ได้ค่ะ เนื่องจากสภาวะอากาศร้อนต่างๆ ให้ดูสภาวะอากาศ ให้พี่ติเล่าประสบการณ์ว่าใช้ปุ๋ยสูตรนี้แล้วดียังไง อธิบายแชร์ประสบการณ์ความจริงให้เขาฟังได้เลยค่ะ
เออ คือ จากที่ใช้สูตรตัวนี้ของลูกยี่นะครับก็คือความแตกต่างก็คือยอดมันจะเดินเสมอออกเสมอกันหมดชอบช่วงที่แรกเข้ามาแนะนำแล้วก็ใบใหญ่ขึ้นก้านยาวนะครับดูลำต้นก็อวบขึ้นจากต้นที่โทรมทุกอย่างก็คือใบเล็กตอนนี้ใบใหญ่หนา ก็คือใช้ตัวนี้อยู่ตลอดช่วงนี้
อันนี้พี่กิติใช้มาประมาณนานเท่าไหร่ละคะใช้สูตรนี้
ก็ สูตรนี้อยู่ประมาณ1 ปีเต็มนะ
1 ปีเต็ม
1 ปีเต็มนะ1 ปีเต็มต้นโตเร็วมากจนชาวสวนรอบๆข้างเขาก็ตกใจนะว่าต้นมันเปลี่ยนแปลงมีเปลี่ยนแปลงในคุณลักษณะที่ดีขึ้นใบใหญ่ขึ้นต้นอวบขึ้นแล้วก็โรคก็ไม่ค่อยมีนะจากเมื่อก่อนที่เราเคยเจอโรค ตามลำต้นอย่างเนี้ยก็ไม่มีแล้วตอนนี้คือพอต้นแข็งแรงทุกอย่างมันก็สมบูรณ์แบบนะ ต้นแข็งแรง ร่างกายเหมือนคนนั่นแหละแข็งแรงโรคภัยก็ไม่ค่อยมี
อันนี้เป็นบอกความจริงเลยนะ อันนี้ที่ทำคลิปมานะคะ อันนี้คือความจริงที่เรามาแนะนำเนาะ อยากให้พี่ๆเอาเทคนิคการผสมปุ๋ยนี้นะคะ ไปใช้กับชีวิตจริง ไปใช้กับชาวสวนนะ เพราะว่าชาวสวนสิ่งที่หนูมั่นใจว่าชาวสวนสิ่งที่เขาอยากได้ เขาไม่ได้อยากได้อะไรมาก เขาอยากได้แค่ผลผลิต แล้วก็ความจริงใจเนาะของคนขายของ
อืมใช่
เพราะคนขายของก็ต้องจริงใจนะคะ
อืม
พวกสินค้าเกษตรมันมีเยอะมาก แต่อย่างหนึ่งที่เราต้องให้ก็คือความจริงใจนะคะ
อืม
หากพี่ๆชอบสาระดีๆที่หนูมอบให้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเกษตร 24 แล้วก็กดติดตาม Facebook YouTube เกษตร 24 Channel นะคะ แล้วก็มี TikTok นะคะ ชื่อเกษตร 24 นะคะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กิตินะคะ
ครับ
ที่มาแชร์สาระดีๆให้ เพราะว่าหนูไม่มีนะ <laughs> มันไม่มีในหน้าไม่มีอะไรนะคะ ที่มาทำนี่ก็คือความจริงใจล้วนๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ